ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางหวยลาวของวันศุกร์ที่ 18 เดือน 2 ครับปี 65 นะครับผมก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดนะครับแอดก็ขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเข้าหลุดขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับผม กับที่ผ่านมาท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับอยู่ในตารางครับลองจับคู่ดูเอานะครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชุดเด่นชุดรองชุด2ตัวนะครับ ท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับที่ผ่านมาท่านใดจับคู่ถูกก็ขอแสดงความนะครับผมยินดีด้วย แอดก็ให้เป็นแนวทางครับ ช่องทางติดต่อครับตรงนี้ครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามครับนี่ครับมีกลุ่มครับสนใจแบบไหนก็เข้ามาสอบถามกันดูได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผม แอดลงในกลุ่มครับส่วนใหญ่ครับในกลุ่มแตกแทบทุกวันนะครับผมเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผมรับรองเข้ามาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ เข้ามาสอบถามกันดูได้แอดไลน์เข้ามาครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้นะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับ เข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับ แอดให้เป็นแนวทาง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจแอดครับคนละ1ไลค์1 subscribe ของท่านก็คือกำลังใจนะครับผม แอดให้เป็นแนวทางครับผม ครับ ไม่มีแล้วมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านไม่ชอบชุดที่แอดจะให้นะครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางเวลาของวันศุกร์ที่ 18 เดือน 2 ครับปี 65 นะครับผม ช่องทางติดต่อก็ตรงนี้ครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้มีกลุ่มครับมีกลุ่มมีครับเข้ามาสอบถามครับส่วนใหญ่จะทำตรงนี้กลุ่มครับ เข้ามาสอบถามก็ดูได้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับผมให้เป็นแนวทางครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ